สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเวียดนามนะครับผมซึ่งผมไม่ได้เล่นเป็นเวลานานแล้วก็จะมาอัปเดตตัวละครเพิ่ม 3 ตัวรวมกับตัวละครใหม่ล่าสุดเป็น 4 ตัวนะครับผมตั้งแต่ที่มันมีตัวใหม่เข้าที่ผมยังแบบไม่ได้ทำในเซิร์ฟของเวียดนามนี้นะครับผมจะมีไอจากกลุ่มของเจลมานะครับผมในตัวแรกก็จะเป็นเลจูนะครับผมจะเป็นตัวสาย support อาชีพจะเป็นตัว support เลยครับผมอยู่ในรูปปีกสีฟ้าเนาะตัวที่ 2 ก็จะเป็นนี่ครับผม นิจิก็เป็นตัวแบบอาชีพนักดาบนะครับผมอยู่ในรูปหมัดตัวที่ 3 ครับอยู่ในสีเขียวนะครับผมนี่เป็นพี่ใหญ่นะครับผมอิชิจิก็จะเป็นอาชีพเป็นแบบ shooter นะครับผมเป็นเป้าปืนอยู่สีเขียวนั่นเองนะครับก็จะมี 3 ตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับผมส่วนพวกคาตาคุริหรือว่าพวกอะไรต่างๆอ่ะผมเคยพูดถึงไปแล้ว แต่ว่ามันก็แบบยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟของไอตัวของ Epic นะครับผมเหลือ 3 ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอทำการสุ่มหาก่อนแล้วจะมารีวิวรายตัวให้ทุกคนรับชมครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาตามหาตัวละครใหม่ล่าสุดก็คือ Bigmom ครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบบ ตัว support ที่น่าเล่นนะครับผมถามว่าทำไมน่าเล่นก็ดูจากในการ์ตูนอนิเมะก็โหเวอร์วังอลังการครับผมเป็นถึงระดับจักรพรรดิพอมาอยู่ในเกมปุ๊บ skill มันก็ทำมาถือว่าโอเคมากนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้แบบแปล skill ได้ 100% นะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้เจ้าตัวมาใช้งาน แต่หลังจากที่ดู skill 1แล้ว ตอนที่มันโจมตีอ่ะมันจะสุ่ม 3 ตัวเป็น damage 250% พลังโจมตีครับซึ่งพลังโจมตีติดตัวมันก็ 48,000 ก็ไม่ได้เลวร้ายเนาะมันยังบวก 20% Max HP ของมันเองครับสมมุติว่าเลือด10 ล้าน มันก็จะเป็น damage 2 ล้านไปด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะถือแค่ไหนครับแต่ว่ามันวงเล็บสูงสุดที่ 500%ครับอันนี้ก็เป็น skill เบื้องต้นคร่าวๆเดี๋ยวผมจะขอไปตามหาตัวละครและก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมจะสุ่มได้แค่ 3 รอบนะครับทุกคนซึ่งหาถังไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะครับผม ID เกือบโดนลบไปแล้วเกือบไม่ได้มารีวิวทางเซิร์ฟ ไอเวียดนามให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนาะ วันนี้ผมจะสุ่มทั้งหมด 3 บาร์ครับผมก็คือ 3 ตัวละครที่มาจากเจลมานะครับผมจริงๆไอตัวของซันจิวินสโมกอ่ะมันอยู่ในรูปหัวใจนะแต่ว่าผมเหมือนจะเคยรีวิวไปแล้วเนาะก็บาร์ที่เป็นรูปนามิมันก็จะเป็นตัวเลจูนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะตัวของรูปหมัดนี้จะเป็น ไอตัวของนิจินะครับผมแล้วก็ตัวของอันสุดท้ายสีเขียวมันจะเป็นตัวของอิชิจิที่อยู่ในนี้เอาเป็นว่าผมจะสุ่มอันละ 150 ครั้งครับมาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครเหล่านั้นหรือว่าได้ Bigmom กี่ตัวครับผม rate มันจะออกยากหรือว่าออกง่ายหรือเปล่าเนาะก็ผมสุ่มหา Bigmom ขอแค่ 2 ตัวครับทุกคนเพราะว่าผมจะได้การันตี 3 ถ้าได้ 2 ตัวก็จะขึ้น 10 ดาวให้ทุกคนเอามาแบบรีวิวสามารถดึงประสิทธิภาพ skill ขั้น 3 ให้ทุกคนได้รับชมกันเต็มรูปแบบเลยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมกันครับผม150 ครั้งอันแรกให้กับเลจูครับก็ขอเลจูหน่อยละกันนะครับผม ไปต่อครับให้มีฮอกไว้มีฮอกนี้ก็เข้าเซิร์ฟ Epic เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปกันครับไปกันรัวๆครับขอ Bigmom หน่อย Bigmom สัก1ตัวเฮ้ยมาว่ะมา1แล้วครับทุกคนเฮ้ยเหมือนจะง่ายนะอันนี้รอบที่เท่าไหร่วันนี้รอบที่3หรือเปล่ามาแล้ว1ครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออีกตัวเดียวนี่ว่า4เอาว่ะเอาว่ะ5มันต้องมาเลยครับ ผมว่า Bigmom อีกตัวเดียวมันจะไปไหนรอดครับผมยังไงก็ขอเลจูด้วยหน่อยครับเพราะว่า3ตัวละครเจลมาผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะเฮ้ยตัวระดับ SS ก็ออกง่ายอยู่นี่หว่าหรือว่าทางเวียดนามเราไม่ได้เข้ามานานแล้วเขามีปรับ rate แล้ววันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะว่าเขาจะปรับให้ออกง่ายหรือว่าออกยากหรือเปล่าครับทุกคนแต่ขอ Bigmom อีก1ตัวแล้วก็เลจูอีกสักตัวละกันครับขอหน่อยครับผมจะออกให้ไหมเนี่ยโหอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ฟุกแบบ ครบทั้งหมดนี้ผมได้แค่ตัวเดียวเฮ้ยผมมีเท่าไหร่วะ470หรือเปล่า470หรือเปล่า ผมต้องเท่าไหร่เหลือ320สินะใช่หรือเปล่าเอาไว้330ก่อนทุกคนเดี๋ยวมันจะเกินเพราะว่าไม่ได้นับด้วยครับรอบเมื่อกี้ ขอแวะไปดูนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้จำเลยว่าผมใส่ไปทั้งหมดเท่าไหร่ละ140จริงๆมา อีกรอบสุดท้ายครับสำหรับบาร์ที่เป็นรูปสีฟ้านี้เลจูสักตัวหนึ่งหน่อยโลกขอเลจูหน่อยโหเงียบกริบครับต่อไปครับผมบาร์ที่เป็นรูปกำปั้นนี้ก็จะมีตัวทาฟาก้ารอเนเวอร์ที่จะเข้าเซิร์ฟ Epic นะครับผมแล้วก็เราจะหานิจิด้วยนะครับผมจัดไปดีครับ มาหน่อยครับผมฟูจิบอกเอาเด้อ มาหน่อยครับให้ซันจิก็มาแล้วร่างเด็กกระโปก อีวามาคู่ ขอ SS หน่อยครับ SS หน่อยรอก็ได้รอก็ทำรีวิวหรือยังว่าเหมือนผมจะยังไม่ได้ทำเลยเนาะหรือทำไปแล้วหรือน่าจะทำไปแล้วนะครับผมคุ้นๆเคยๆอยู่ อะไรครับเนี่ยไม่มีวี่แววเลย Bigmom ผมหายไปแล้วครับ Bigmom บาร์นี้ไม่มาเลย เฮ้ยตัวเจลมามันสุ่มยากจังวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว1อยู่โหกำลังจะบ่นมันแบบเต็มที่เลยครับเอาวะผมต้องการแบบ5ตัวเลยนะทุกคนแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันมีเข้าไปในคัมภีร์เรียบร้อยแล้วนะเซิร์ฟของทางเวียดนามเนี่ยเหมือนมันจะเอาเข้าคัมภีร์อะเร็วกว่าเซิร์ฟ Epic นะครับหลังจากที่ผมดูนะเพราะว่าสมมติว่าตัวละครใหม่เข้าแล้วตัวถัดไปไม่เกิน2ตัวสมมติว่าผมไล่ตัวอย่างยกตัวอย่างเนาะสมมติของเราตาเหี่ยวเข้าอย่างนี้แล้วนะครับผมต่อไปเป็นหนวดขาว แล้วก็พอหนวดดำเข้าตาเหี่ยวมันก็เข้าแพ็คแล้วนะครับผมของทางเซิร์ฟเวียดนามนะแต่ว่าของ Epic ก็ค่อนข้างที่จะช้ากว่าเล็กน้อยแต่ก็อย่างว่าครับพวกของรางวัลของอะไรต่างๆในเกมมันก็ไม่เหมือนกันที่ครบแล้วนี่หว่าอันสุดท้ายครับ มาพี่ใหญ่ครับผมพี่ใหญ่ครับไอ้สีแดงไอ้สีแดงก็เหมือนดูการ์ตูนไอเรนเจอร์ครับผม สมัยเด็กสีแดงมันก็ต้องเป็นพระเอกอยู่แล้วมันก็ต้องออกสิแต่ว่า เจ๊ใหญ่ไม่มาเลยวะ เจ๊ใหญ่ไปไหนครับเนี่ยหอยขออีกตัวเดียวหน่อยถ้าไม่ได้เราก็ต้องไปแบบ ลุ้นกันในแพ็คสีส้มนะครับทุกคนก็หวังว่ามันจะออกให้ผมนะแต่เรายังมีลุ้นอยู่ครับเรายังเหลืออีกประมาณ80ครั้งอยู่นะ จัดไปดิครับโอ้โหน่าจะไม่มีวิแวว Bigmom เลยแม่งฟุกเฉยเลยเหรอทุกคน ผมก็นึกว่ามันจะออกง่ายนะประมาณ 3-4 ครั้งแรกมันออกเฉยเลยแม่งพอหลังๆโอ้โหเงียบไปแล้ว Bigmom ผมไปแล้วจ้า ยังไงดีเนี่ย โอ้แฟรงกี้ตัวแบบโหดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ย อีกครั้งสุดท้าย ไปครับเราจะไม่รอช้ากัน โอ้โหอย่าบอกนะไม่มาจริง Bigmom เนี่ย Bigmom โอ้โหไปแล้วทุกคน ได้1ตัวสรุปแล้วผมได้แค่1ตัวมี1แถม1ป่ะเนี่ยผมรับทั้งหมดเลยป้าบ Bigmom มาอีก3ครับ1แถม1ไม่มีโหได้ถังขึ้นมา30อยู่ทุกคนไว้ตามหาตัวละครใหม่เผื่อตัวละครใหม่เข้าเราจะได้มีเนาะสรุปผมได้ Bigmom มา3ตัวครับ ฟรีนะฟรี3ตัวแล้วก็สุ่มได้1รวมเอารวมดีกว่าทุกคนสรุปผมได้รวมๆเลย4ตัวเพราะว่าได้การันตี3สุ่มได้แค่1ไหนละจ้าไหนละจ้าไหนโห4ตัวทุกคนต้องขาดอีกตัวหนึ่งผมถึงจะขึ้นเป็นระดับ10ดาวครับมีแพ็คส้มปะเนี่ยแพ็คส้มผมมีหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้เล่นมี400เองยังไงก็จะพาลุ้นเหมือนเดิมครับ มาครับ400แพ็คแล้วก็จะลุ้นครับผมตัวที่1ครับลูฟี่ BM เว้ยตัวที่2โหเลลี่ไม่เอาดิขอตัวใหม่ๆหน่อย5โหคาตาคุริยังดีวะเก็บไว้เก็บไว้มาหน่อย ย้อนหลังสกายเลยอาคาอินุ โซโล3ตัวสุดท้ายครับทุกคนปั๊บแฮนค็อกผมว่าน่าจะไม่เจอว่ะแม่งหลายตัวจัด หลายตัวจัดโอ้โหหนวดดำตัวสุดท้าย Bigmom มาหน่อยครับขอเจ๊ใหญ่หน่อยป้าบโอ้โหหนวดขาวจักรพรรดิมาคู่เลยนี่หว่าหลังๆก็เรียบร้อยส่วนแพ็คเนี่ยหลังๆมาตัวละคร SS ข้างหลังอ่ะมันจะอัปเดตเข้ามาในนี้ให้นะครับทุกคนก็คือแบบใครที่ยังไม่จำเป็นอ่ะอย่าเพิ่งไปเปิดเล่นนะไอแพ็คสีเนี่ยแพ็ค 15% เนี่ยตอนนี้เซิร์ฟ Epic อ่ะตัวล่าสุดน่าจะเป็นโดฟามิงโกแล้วน่าจะมีโดฟาเข้ามาในแพ็คสีส้มนี้นะไม่เชื่อลองเปิดแพ็คอันนี้ดู 15% จะได้รับโดฟามิงโกด้วยนะครับผมแต่ถ้าเราเก็บไปอีกมันก็จะเพิ่มตัวใหม่ๆเข้าคือถ้าเก็บไว้นานๆไปเลยอ่ะรอ New World ก็จะเข้าในนี้อะครับทุกคนแต่ก็ถามว่านานไหมนานมากครับนานกว่าคัมภีร์นะซึ่งเนี่ยคัมภีร์ของทางเกมเขาเนี่ยเขาอัพเร็วเห็นไหมสังเกตว่าเจลมามาถา3ตัวแล้วผมมีกี่อันวะเฮ้ย5อันอยู่น่าจะได้รีวิวครบส่วนอันเนี้ย ไม่เอา Bigmom ลงทันทีเลยวะก็โอเคครับผมสรุปของฝั่งเซิร์ฟเวียดนามก็สุ่มโอ rate ประมาณพอๆกันแหละเพราะว่าคนทำเกมมันเป็นคนเดียวกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ บอกได้เลยว่าตัวต่อไปที่จะเข้าของสายพิเศษนะก็จะดีๆทั้งนั้นเลยเนาะก็จะเป็นแชงคูด แบบมีตัวเดียวครบจบทุกสถานนะครับผม stun แช่แข็งกลายเป็นหินมีใบนะครับผมครบหมดเลยแชงคูดก็จัดเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นเอามาเปิดแบบให้ทีมได้นะครับผมคาตาคุริเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ damage ก็เยอะมีฮาคิหลบหลีกนะครับผมซึ่งฝั่งตรงข้ามตีมาคาตาคุริจะไม่โดน damage นั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อดีครับผมลูฟี่เนี่ยก็มีตีปกติครับเดี๋ยวตัวละครเหล่านี้ผมจะไล่รีวิวให้ทีละรายตัวเนาะก็มีหลายๆตัวที่ผมไล่รีวิวไปแล้วนะครับผมส่วนไอ้พวกเจลมาน่ะผมยังไม่ได้ทำคลิปจริงๆครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไล่ทำให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนแบบเต็มรูปแบบครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะขอตัวไปอัพไอตัวของเจ๊ใหญ่ Bigmom ก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องอัพขึ้น 10 ดาวครับทุกคนมันถึงจะเป็น skill ขั้น 3 หมดถึงจะสามารถเอามารีวิวได้เพราะว่าตอนเนี้ยต่อให้ผมอัพมันให้ Bigmom อยู่สีไหนวะสีนี้หรือเปล่าต่อให้ผมอัพมันเต็มอ่ะผมก็ได้แค่ระดับ 9 ดาวนะครับทุกคน อัพ 6 ดาวปุ๊บ skill มันจะเป็นขั้น 2 หมดเนี่ยก็ถือว่ายังดีอยู่แล้วก็ต้องเป็น 10 ดาว skill มันถึงจะเป็นขั้น 3 เพราะว่าผมอยากเอาขั้น 3 มาดึงให้ทุกคนดูประสิทธิภาพนะครับผมจะได้เห็นเต็มรูปแบบกันว่าควรที่จะเล่นอะไรประมาณไหนเนาะก็สำหรับเซิร์ฟเวียดนามรอก็ประมาณนี้ส่วนเซิร์ฟ Epic ก็อย่าลืมครับเตรียมถังเตรียมอะไรรอไว้ด้วยพฤหัสนี้ทัฟก้ารอนิวเวอร์เข้าแน่นอนครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปล่อย skill ในรอบแรกได้ครับผมก็จัดว่าดีมากๆครับผมแต่ก็ยังว่าครับสามารถแก้ทางมันได้เหมือนกันจะแก้ยังไงก็เดี๋ยวรอรับชมทัฟก้ารอเข้าจะพาไปตามหาพาจัดทีมแล้วก็พาทุกคนจัดแก้ทางของรอนิวเวอร์นะครับผมก็ใครที่ดูแล้วชอบใจผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารต่างๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ